เทคนิคการสร้างความขัดแย้งทางสมอง สมองจะไม่ให้ความสนใจอะไรก็ตามแต่ที่คาดเดาได้ แต่สมองจะสนใจอะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่ามันมีความขัดแย้ง ในความสัมพันธ์ครับ แต่ว่าไม่ใช่ขัดแย้งในการที่ทะเลาะเบาะแว้งนะครับ เช่น การที่เราบอกเขาว่าเขาคือคนที่เราอยากคุยด้วยมากที่สุด หลังจากเลิกงานวันนี้ แต่ในแฟกต์หรือข้อเท็จจริง หลังจากเลิกงานเราไม่ทักไปเลย ไม่โทรไปเลย ไม่สนใจไม่ไม่ติดต่อใดทั้งสิ้น เกิดความขัดแย้งในสมองของอีกฝ่าย มันทำให้คนเกิดความสนใจ และมันทำให้คนเกิดหลาย ๆ ความคิด ในเวลาเดียวกัน คนจะสนใจคุณเพราะคุณทำให้เขาพยายามค้นหาคำตอบในตัวของเรา แต่คนมันจะไม่สนใจ ถ้าคุณไปรายงานมันหมดทุกอย่างไปบอกมันหมดทุกอย่าง ไปยัดเยียดชีวิตของตัวเองให้กับมันหมดทุกอย่าง พอคิดถึงเรื่องเราตลอดทั้งวันคือมันพยายามหาคำตอบว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ทักมา มันจะทำให้คนคิดถึงเรื่องของเราตลอดทั้งวัน ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ